เดี๋ยว อ่าบ่แม่นเป็นการเทศน์บ่แม่นเป็นการอย่างอ่าเป็นการก็ว่าปกิณกะธรรมธรรมะเล็กๆน้อยๆปฏิสันถานให้กับญาติโยม มาร่วมบุญ สำหรับบุญกฐินช่วงนี้ก็เป็น ฤดูกาลกฐินเนาะเป็นกฐินทานสำหรับ ที่วัดทั่วประเทศเนี่ยก็มีการ ทอดกฐินกันวันนี้ก็เป็นโอกาสดีก่อนอื่นต้องขออนุโมทนาบุญกับชาวบ้านกุจิตทุก ท่านทุกคนที่ได้ร่วมกันได้มาทอดกฐิน อาจจะไม่กล่าวอะไรมากมายก็บุญกฐินนี้ส่วนมากก็พระภิกษุสงฆ์ท่านก็มีอานิสงส์ของท่านอยู่แล้ว สำหรับวันนี้ก็จะได้กล่าวในเรื่องของอานิสงส์กฐินสำหรับคนที่มาทอดกฐินจะได้อานิสงส์ผลบุญอะไร ในโบราณอาจารย์ท่านกล่าวไว้ ฟังเรื่องยายเด้อว่าผู้มาทอดกฐินนี่สิได้อานิสงส์หยัง ผู้มาเฮ็ดบ่แม่นว่ามาแล้วได้แต่ม่วนกันบุญกินบุญเล่นบุญม่วนกันจังซั่นนะ เพิ่นได้กล่าวไว้นะ อานิสงส์สำหรับผู้ที่ถวายกฐินเนี่ย จะมีอานิสงส์ ตามที่โบราณอาจารย์ท่านได้กล่าวไว้ว่า ผู้ที่ทอดกฐินเนี่ย อานิสงส์สำหรับผู้ที่ทอดกฐินเนี่ยจะมีอานิสงส์ว่าที่ทำบุญกฐินหรือว่าทอดกฐินแล้วเนี่ยจะทำให้เป็นผู้ที่มีโภคทรัพย์มั่งคั่ง โภคทรัพย์มั่งคั่งรู้จักหรือโภคโภคทรัพย์มั่งคั่ง และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานโดยง่ายนี่คือประการที่หนึ่งที่เพิ่นว่าเด้ สำหรับผู้ที่ทอดกฐินเด้อฟังเด้อเป็นผู้ ที่ มีความมั่งคั่งมีทรัพย์สมบัติ และก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน โดยง่ายนี่คือประการที่หนึ่งเพิ่นบอกว่าสำหรับผู้ที่ทอดกฐินเด้อข้อหนึ่งเด้อจำไว้เด้อยายเด้อ ข้อที่หนึ่งข้อที่สองบอก ทำให้เป็นผู้มีจิตใจที่บริสุทธิ์ ผ่องใสอยู่เสมอจิตใจที่ดีงามบริสุทธิ์อ่ะ กระเบื้องแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสก็สิยิ้มบุญดีดอกเนาะเนาะ ยิ้มยิ้มบุญกันอยู่เนาะนี่คือประการที่สองแล้วก็ประการที่สามเนี่ย เป็นที่ ผู้ที่มีจิตใจตั้งมั่น ตั้งมั่น ผ่องใสเกิดสมาธิสามารถที่จะบรรลุธรรมได้โดยง่ายเพิ่นบอกประการที่สามได้ แล้วก็ประการที่สี่นี่ ได้ชื่อว่าเป็นผู้ใช้ทรัพย์ ให้เกิดประโยชน์ เกิดบุญเกิดกุศล ติดตัวไป ในภพหน้า ใส่เงินให้เกิดประโยชน์เด้เหตุบุญให้เกิดประโยชน์เหตุบุญได้บุญ เหตุบุญถึงบุญนี่คือประการที่สี่ประการที่ห้าเนี่ย ทำให้เป็นผู้มีรูปงามผิวพรรณวรรณะ ผ่องใสและก็เป็นที่รักของคนทั่วไป ผิวพรรณงามนี่ยายผู้ทอดกฐินประการที่ห้า ผิวพรรณวรรณะผ่องใสเป็นรูปงามทุกคนก็ปรารถนาอยู่แล้วเนาะเกิดมา สายตาง่อยเปียเสียขาตาลงแต่เล ปากเบี้ยวแขนเบี้ยวปรารถนาอยู่บ่ครับ <laughs> ของที่ปรารถนาเนาะ นี่แหละเป็นมาประการที่ห้าแล้วก็ประการที่หกนี่ ทำให้เป็นผู้มีชื่อเสียงเกียรติยศ น่ายกย่องสรรเสริญแล้วก็ เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธา น่าเคารพนับถือ เกียรติศักดิ์ชื่อเสียง ลือไปได้ยาย ไปเฮ็ดไว้เพิ่นก็ลือไปโอ้เพิ่นมาถวายเป็นเจ้าภาพถวายทานชื่อเสียง ลือไปกว้างไปไปแล้วก็เกิด ศรัทธาคนเห็นกับโมทนาบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเนาะ คนเขาก็ไปใช้เขาก็โมทนาชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่ตั้งเกิดความศรัทธาเกิดความเลื่อมใสน่าเคารพยกย่องของบุคคลทั่วไปนี่ก็คือประการที่หก แล้วก็ประการที่เจ็ดเมื่อเขาทำบุญแล้วเนี่ยแต่กายทำลายขันธ์ไปแล้ว คือบ้านเฮาว่าตายไปแล้ว ย่อมไปสู่สุคติ ย่อมไปสู่สุคติก็คือไปสวรรค์ตามกำลังบุญเนาะไปเป็นนางฟ้าไปเป็นเทพบุตรเทวดาเทวดาคนละอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าสวยทิพยสมบัติคนละ สำหรับคนที่เฮ็ดกฐิน นี่แหละก็คืออานิสงส์ของผู้ทอดกฐินเพิ่นกล่าวไว้ว่ามีทั้งหมดอยู่เจ็ดประการหกเจ็ดประการ ปรารถนาสิเอาอยู่บอกยายเนาะอ่ะสำหรับมื้อนี้เฮามาเฮ็ดบุญอยู่แล้วว่ามีหยังก็คิดว่าสิได้สุขสุขคนอยู่ล่ะอ่าบุญอานิสงส์ผลบุญเนี่ยนะสุดท้ายท้ายสุดในการกล่าวปกิณกธรรมนี่ก็ ขอไม่มีสิ่งอื่นประการใดที่จะตอบแทนน้ำจิตน้ำใจญาติโยมที่ตัวเตรียมตัวมาแต่ไกลเตรียมใจมาจากบ้านก็ขออ้างอิงถึงคุณพระพุทธอ้างอิงถึงคุณพระธรรมอ้างอิงถึงคุณพระสงฆ์อ้างอิงถึงคุณงามความดีทั้งหลายที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมกันประพฤติปฏิบัติมา จงประมวลรวมกันเข้าเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระปัจจัยส่งผลบันดาลอภิบาลปกป้องคุ้มครองรักษาให้ญาติโยมและครอบครัว จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไปที่ไหนเหยียบไปที่ไหนย่ำไปที่ไหนก็ขอให้เกิดโชคเกิดลาภทุกย่างก้าวของชีวิตคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วย ศีลด้วยธรรมที่ไม่ขัดกับกฎหมายอาญาบ้านเมืองไม่กฎขัดกับ ศีลธรรมแล้วขอความปรารถนาที่อยู่ในจิตในใจของทุกท่าน จงเป็นผลสำเร็จ จงเป็นผลสำเร็จ จงเป็นผลสำเร็จจงทุกท่านทุกประการเทอญ อ่ะลำดับต่อไปก็ตั้งใจกรวดน้ำอ่าอุทิศให้กับแก่บุคคลที่ล่วงลับไปแล้วก็ขอนิมนต์ครับอาจารย์
ยะถาวาริวะหาปุราปะริปุเรนติสาคะลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวังอาภิวาทนาสิริสานิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ปาลังกาเลตทันติสปัญญังวาทัญโยเวตมัจจรังกาเลนะทินังอริเยสุอุจุบุเตสุตาติโส เวปัสสนามนาตาสาวิปุลาโหติทักขินา
โยญาวยาปัตุโลปั
ตสมิง โหติภานินันติอายุโทภรโตทิโล วานาโทปฏิภาณโท โสกัสสะคาตเมธาวิสุขังโสอธิคาสติอายุกัสวาพลังวันนังสุขันธปฏิภาณโท เอคายุยาสวะโหติยัตถยัตตุปปัสสติติอายัญจะโคทักขินาทินัง
สัง
ฆังอิสุปฏิทิตังเย คาราตังอิตายาสาทานาโสอุปกปติโสยติธัมโมจายังวิทัสสิโต เปตานาภูชาจากตาอุลาลังภาลัญญาวิคุนามนุปาทินังตุเมหิปุญญังปัสสุตังอนัมปกันติโมตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสาโสติภวันตุเต ภา วันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสติ ภาวันตุเต
อ่า ต่อ